ราคาทองคำตลาดโลกในช่วงต้นสัปดาห์นี้นะครับมีการขยับขึ้นติดต่อกัน3วันทำการครับทั้งนี้เนี่ยหลังจากมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีทิศทางชะลอตัวลงโดยเฉพาะตัวเลขตลาดแรงงานที่ย่ำแย่นะครับทำให้ตลาดปรับเพิ่มการคาดการณ์แนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเพิ่มมากขึ้นครับ ทั้งนี้เนี่ยนักลงทุนมีการคาดการณ์นะครับว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะมีการกลับมาปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนทั้งนี้เปอร์เซ็นต์การคาดการณ์จากที่ตลาดให้การคาดการณ์ว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยนะครับกลับมามีการคาดการณ์ว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในระดับ 4 ถึง 4.25 สูงถึงระดับ 92.2% นะครับขณะที่ เจ้าหน้าที่เฟดคุณแมรี่ดาลี่นะครับประธานเฟดซานฟาเนี่ยวันนี้ก็มีการออกมากล่าวนะครับโดยเธอแสดงถึงมุมมองว่าตลาดแรงงานณปัจจุบันกำลังมีสัญญาณหรือมีการอ่อนตัวลงขณะที่สถานการณ์ภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ของสงครามการค้ายังไม่ได้มีหลักฐานที่บ่งชี้นะครับว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้เงินเฟ้อมีสัญญาณของการเร่งตัวขึ้นดังนั้นเธอแสดงแนวโน้มและมุมมองต่อการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงภายในระยะเวลาอันใกล้ครับโดยเธอแสดงความเห็นว่าเธอพร้อมที่จะรอต่อไปในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแต่รอได้ไม่นานนะทั้งนี้เนี่ยตลาดมองนะครับว่าประธานเฟดซานฟาซึ่งเคยมีท่าที เป็นกลางในการจะขึ้นหรือปรับลดอัตราดอกเบี้ยแต่การที่คุณแมรี่ดาลี่เนี่ยมีการออกมาแสดงท่าทีเอ็นเอียงไปในการผ่อนคลายนโยบายการเงินเท่ากับแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐจะมีแนวโน้มปรับลดดอกเบี้ยได้มากขึ้นนะครับประเด็นหรือปัจจัยดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้โปรแกรม Fed Watch 2นะครับเริ่มมีการปรับการคาดการณ์แนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายการเงินจากก่อนหน้านี้เนี่ยคาดการณ์ว่าจะลดดอกเบี้ยเพียงแค่1ครั้งนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยพบว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยสูงถึง3ครั้งครับครั้งแรกเนี่ยในเดือนกันยายนครั้งที่2ในเดือนตุลาคมและครั้งสุดท้ายเนี่ยในเดือนธันวาคมนะครับประเด็นดังกล่าวสะท้อนให้เห็นนะครับว่าหลังจากภาพของเศรษฐกิจสหรัฐเริ่มมีสัญญาณของการชะลอตัวลงภาพของเจ้าหน้าที่เฟดซึ่งมีการเอ็นเอียงหรือมีการอิงไปในทางผ่อนคลายนโยบายการเงิน ทำให้ตลาดเนี่ยเริ่มปรับเปลี่ยนท่าทีหรือปรับเปลี่ยนการคาดการณ์นะครับว่าเฟดอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้จาก1ครั้งเพิ่มขึ้นมาเป็น3ครั้งครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยทำให้ดอลลาร์ร่วงลงนะครับและทองคำมีสัญญาณของการขยับและก็การปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีครับนอกจากนี้นะครับทาง Citigroup เนี่ยยังมีการปรับเพิ่มการคาดการณ์ว่าในช่วง3เดือนข้างหน้าราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสขยับหรือขึ้นไปแตะระดับ 3,500 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับสูงสุดหรือเป็น all time high เดิมนะครับทางนี้เนี่ย Citi มีการให้มุมมองว่าเศรษฐกิจของสหรัฐที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงภาพของเงินเฟ้อจากการนำเข้าสินค้าที่โดนอัตราภาษีที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับและก็ดอลลาร์สหรัฐที่มีสัญญาณของการอ่อนตัวลงจะยังคงเป็นปัจจัยผลักดันหรือขับเคลื่อนให้ตัวราคาทองคำเนี่ยมีการขยับขึ้นไปแตะระดับ 3,500 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์และมีลุ้นที่จะเห็นทองคำ all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์นะครับทางนี้เนี่ยซิตี้มีการคาดการณ์ว่าก่อนหน้านี้ทองน่าจะอยู่ในระดับ 3,100 ถึงระดับ 3,500 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับแต่ณปัจจุบันหลังจากเริ่มมีสัญญาณของเศรษฐกิจชะลอตัวและมุมมองของเฟดในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพิ่มมากขึ้นนะครับซิตี้ประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของทองคำอยู่ในโซนระดับ 3,300 ถึงระดับ 3,600 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับภาพดังกล่าวหรือมุมมองดังกล่าวต่อวานิชธนกิจขนาดใหญ่ต่อทองคำนะครับก็เลยเป็นปัจจัยที่ยังคงกลับมา support หรือสนับสนุนให้ตัวราคาทองคำเนี่ยยังมีแนวโน้มหรือโมเมนตัมที่อาจจะทรงตัวในระดับสูงหรือมีโอกาสที่จะขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ครับดังนั้นเนี่ยจังหวะนี้นะครับแม้ว่าทองคำจะขยับหรือปรับตัวขึ้นมาเยอะแล้วแต่ถ้าเราดูจากการเคลื่อนไหวของตัวกราฟราคาทองคำเราพบว่าราคาเนี่ยสามารถ breakout หรือกรอบผ่านกรอบ channel ของทิศทาง sideway down ในระยะสั้นขึ้นมาได้นะครับราคาเนี่ยเริ่มมีลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบใน channel ทิศทางที่เป็น sideway up นะครับดังนั้นเนี่ยหากทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาจำกัดไม่หลุดแนวรับ 3,345 3,315 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับซึ่งเป็นกรอบด้านล่างของทิศทาง sideway up แนะนำใช้โซนแนวรับดังกล่าวในการเข้าซื้อนะครับในทางตรงกันข้ามครับถ้าราคาทองคำขยับหรือปรับตัวขึ้นต่อเลยนะครับไม่มีการพักฐานหรือไม่มีการอ่อนตัวลงมาสะสมกำลังการขยับหรือการปรับตัวขึ้นต่ออาจจะติดกรอบ channel แนวต้านด้านบนนะครับซึ่งเป็นกรอบด้านบนที่ราคาเคยเหวี่ยงขึ้นไปชนแล้วมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นสลับกลับลงมาครับระยะสั้นเนี่ยแนวต้านเราประเมินไว้ 3,385 3,405 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับในลักษณะของการที่ราคาทองคำไถขึ้นหรือขยับขึ้นต่อแบบไม่ย่อตัวเลยนะครับอาจยังคงต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรที่สลับกลับลงมาเพิ่มมากขึ้นดังนั้นเนี่ยการไล่ซื้อจะยังคงเผชิญกับความเสี่ยงนะครับแต่ถ้ารอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาบ้างใกล้กับแนวรับแรกในโซนระดับ 3345 ก็ยังดีครับใช้เป็นโซนเข้าซื้อเพื่อหวัง การขยับหรือการปรับตัวขึ้นต่อของราคานะครับทั้งนี้ถ้าเราดูพฤติกรรมของตัวราคาทองคำนะครับในช่วง2เดือนที่ผ่านมาจะพบว่าราคาทองคำในเดือนมิถุนาและก็เดือนกรกฎาคมราคาเคยอ่อนตัวหรือเคยย่อตัวลงไป ชนกรอบด้านล่างในโซนระดับ 3,250 3,270 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะครับแล้วราคาเนี่ยก็เด้งกลับหรือมีการดีดตัวกลับได้ค่อนข้างดีกรอบด้านบนของราคาทองคำในช่วง3เดือนที่ผ่านมาจะอยู่ในโซนระดับ 3,438 3,451 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราเทียบกรอบด้านล่างด้านบนของราคาทองคำในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับเราพบว่าราคาก็ขยับและปรับตัวขึ้นมาจากโซนระดับ 3,270 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ประมาณ100เหรียญแล้วนะครับถือว่าขยับขึ้นมาเยอะแล้วแต่ราคาเนี่ยยังมีแกลบหรือมีกรอบให้ขยับขึ้นต่อโดยกรอบด้านบนเนี่ยยังเปิดกว้างอยู่ในระดับ 30-50 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับทางนี้เนี่ยเราจึงแนะนำไปลักษณะของการทำกำไรระยะสั้นถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดแนวรับยังสามารถเข้าซื้อได้นะครับแต่เมื่อราคาแตะระดับหรือปรับตัวขึ้นไปก็อาจจะทยอยแบ่งขายมากหน่อยเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงจับตาปัจจัยพื้นฐานหรือข่าวที่จะกลับมาส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำครับถ้าไม่ได้มีข่าวหรือไม่ได้มีอะไรปัจจัยใหม่ๆก็มองว่าราคาก็ยังแกว่งอยู่ในกรอบเดิมนะครับแต่ถ้าสถานการณ์หรือปัจจัยพื้นฐานเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปเรามองว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำเนี่ยก็มีโอกาสขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้มากกว่านี้ครับอย่างไรก็ตามแม้ว่าดอลลาร์จะมีภาพของการอ่อนค่ามากจนดัน Gold Spot ให้ขยับและปรับตัวขึ้นนะครับแต่ทองไทยเนี่ยก็ได้รับแรงกดดันจากทิศทางของเงินบาทกลับมาแข็งค่าเหมือนกันต้องบอกว่าเงินบาทแข็งมาอยู่ที่ระดับ 32 บาท 30 สตางค์ซึ่งถือว่าเป็นกรอบด้านล่างที่เงินบาทเคยลงมาชนแล้วเด้งกลับหรือดีดตัวกลับได้ค่อนข้างดีนะครับดังนั้นเนี่ยเงินบาทเรามองว่าอาจจะแข็งค่าในระดับที่จำกัดแล้วถ้าไม่หลุดระดับ 32 บาท 30 สตางค์นะครับจังหวะที่ Gold Spot อ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาแล้วเงินบาทอยู่ใกล้กับระดับ 32 บาท 30 สตางค์นะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในส่วนของการเข้าสะสมหรือเข้าเก็บทองไทยหวังทำกำไรจากการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของตัวราคานะครับแนวรับของทองไทย YLG ให้ 51,250 50,700 บาทต่อบาททองคำนะครับเป็นโซนเข้าซื้อทองไทยเนี่ยยังอยู่ในกรอบเดิมนะครับ 50,000 กลางๆ 50,000 ต้นๆยังเป็นกรอบด้านล่างที่ 2-3 เดือนที่ผ่านมาทองไทยลงมาชนและเด้งกลับครับกรอบด้านบนหรือโซนแบ่งขายทำกำไรจะอยู่แนวต้าน 51,800 52,850 52,150 บาทต่อบาททองนะครับเมื่อราคาแกว่งขึ้นหรือราคาขยับขึ้นอาจจะทยอยแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงทองไทยจะมีกรอบด้านบนอยู่ในโซนประมาณ 52,000 ต้นๆครับเมื่อราคาขยับและปรับตัวขึ้นเราจะเห็นว่าก็จะมีแรงขายทำกำไรในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาอยู่แรงขายอยู่ในระดับสูงเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ย แม้ว่าระยะสั้นเราจะเห็นภาพของทองคำขยับและปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีแต่ถ้าเราดูภาพของทองคำในระยะกลางนะครับก็ยังพบว่าราคาทองคำเนี่ยยังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบในทิศทางไซด์เวย์ครับดังนั้นก็อาจจะดูว่าราคาอยู่ในกรอบหรือเข้าใกล้กรอบโซนไหนมากกว่ากันนะครับกรอบด้านล่างก็เข้าซื้อถ้ากรอบด้านบนก็แบ่งขายครับถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมากรอบด้านล่างแล้วไม่หลุดก็ซื้อมากหน่อยแต่เมื่อราคาขยับและปรับตัวขึ้นเข้าใกล้กรอบด้านบนก็ทยอยขายหรือแบ่งขายมากหน่อยนะครับก็จะเป็นกลยุทธ์การลงทุนสำหรับตัวทองคำในช่วงนี้นะครับสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับในวันอังคารเนี่ยจะเป็นการเปิดเผยดุลการค้าประจำเดือนมิถุนายนและก็ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI จาก ISM นะครับตัว PMI ภาคบริการจาก ISM ถือว่าเป็นตัวเลขสำคัญนะครับขณะที่จะมีตัวเลขในฝั่งยุโรปแทรกมาอย่างเช่นดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ PPI ประจำเดือนมิถุนายนนะครับตรงนี้เนี่ยจะส่งผลต่อทิศทางสกุลเงินยูโรและทิศทางราคาทองคำในช่วงสั้นได้เหมือนกันครับสำหรับวันพุธนะครับตัวเลขยอดค้าปลีกประจำเดือนมิถุนายนในฝั่งยุโรปจะส่งผลต่อทิศทางสกุลเงินยูโรและราคาทองคำครับแต่ว่าจะมีการออกมากล่าวสุนทรพจน์ของคุณแมรี่ดาลีอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจับตาดูครับว่าเธอจะแสดงท่าทีหรือมุมมองสอดคล้องกับการกล่าวสุนทรพจน์เมื่อคืนนี้หรือเปล่านะครับรวมทั้งการประมูลพันธบัตรรัฐบาลกลางสหรัฐอายุ 10 ปีครับซึ่งจะเป็นตัวสะท้อนแนวโน้มหรือโมเมนตัมของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐในอนาคตนะครับว่าตลาดเนี่ยเชื่อมากน้อยแค่ไหนว่าเฟดจะมีแนวโน้มหรือโมเมนตัมปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในอนาคตนะครับถ้าการประมูลพันธบัตรระยะ 10 ปีมีการประมูลและเสนออัตราดอกเบี้ยในตลาดที่ลดลงนะครับตลาดก็จะยิ่งเชื่อมากขึ้นครับว่าเฟดอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 3 ครั้งในปีนี้ซึ่งจะเป็นปัจจัยบวกสนับสนุนการขยับขึ้นต่อของตัวราคาทองคำได้ครับอย่างไรก็ตามนักลงทุนท่านใดอยากลงทุนทองคำกับ YLG นะครับสามารถสแกน QR Code เพื่อเช็คราคาซื้อขายเรียลไทม์ตลอด 24 ชั่วโมงได้ครับ YLG Bullion International เนี่ยให้บริการซื้อขายทองคำ 96.5 แล้วก็ 99.99% นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ